นี้แอดให้ชมเหรียญมงคลสำคัญนะเป็นเหรียญนิยมนะครับ ที่มีเนื้อโลหะนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ นี่คือเหรียญเงินแท้จุฬาลงกรณ์สยามินทร์นะครับรศ127 ซึ่งมีลักษณะเป็นเหรียญทรงกลมนะครับ ไม่มีห่วงด้านบนนะครับ ซึ่งด้านหน้านั้นประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ฉลองพระองค์ เครื่องแบบเต็มยศจอมพลทหารไทยสมัยพระองค์ท่านนะ ปัจจุบันก็คือเครื่องแบบเต็มยศจอมทัพไทยนะครับ ทรงผินพักไปด้านขวาของเหรียญนะ ถ้าดูจากแอดนะครับจะเป็นด้านซ้ายของเหรียญ ถ้าดูจาก FC จะเป็นด้านขวาของเหรียญจะเลือกคำว่าจุฬาลงกรณ์สยามินทร์นะครับ แล้วก็ตรงเครื่องพระบรมราชอิสริยยศอิสริยาภรณ์นะจะประดับไว้บนนะครับฉลองพระองค์นะครับ ตามที่ FC เห็นนะครับพลิกไปด้านหลังเหรียญนั้นจะมีไอยราพตหรือช้างสามเศียรนะช้างสามเศียรนะครับ ไม่สวมเครื่องคชาภรณ์หรือช้างเศียรโล้นนะครับ จะเรียกคำว่าสยามรัฐ1บาทรศ127 ตรงขอบเหรียญมีฟันเฟืองนะครับ เป็นเหรียญที่จัดสร้างด้วยโลหะเงินแท้ๆนะครับ ด้วยพระบารมีปกเกล้านะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ